วัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเด็ด เมนูแลงเด้อครับเด้อ ขั่วต่อครับ พี่น้อง ตอนแรกพี่น้องตำบักพริกใส่กับหัวหอมนะครับ สองอย่างพอเด้อพี่น้องเด้อ กับเกลือหน่อยหนึ่งนะครับ ตำให้แหลกครับ ตำบักพริกแล้วเฮาเอามาใส่ในอันนี้เด้อครับ นี่น้ำที่กำลังเดือดนะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ พี่น้อง จากนั้นเฮาก็ปรุงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปรุงโดยการนี่ครับพี่น้อง ใส่ปลาแดกครับ ใส่น้ำปลาครับ แล้วก็ใส่ชูรสแล้วครับ หลังจากใส่เครื่องปรุงแล้ว ถ้าให้น้ำเดือด ขั้นตอนต่อไปนี่ครับ ลูกต่อนะครับ ใส่ลงไปครับ นะครับ พี่น้อง ถ้าให้เดือดเด้อครับเด้อ พี่น้อง เออ แต่แซ่บนะครับเนาะ เมนูเด็ดของคนอีสานนะครับนี่ จากน้ำเดือดไปได้ระยะหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ เฮากะนะครับ ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ นี่คือใส่สองอย่างคือต้นหอมกับผักอีตู่ครับ ใส่ลงไปพี่น้อง ก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ซิมนะครับ ซิมแล้วก็เป็นอันขาดหยังเฮาก็สามารถปรุงได้พี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บให้ครับพี่น้อง เป็นการขั่วเด้อครับ ขั่วหรืออ่อมน้ำหน่อยๆ เอาเจาะนะครับ นี่พี่น้อง ถ้าให้หอมเปื่อยนะครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง ร้อยพี่น้องครับ ก่อนนะครับ โอ้ย มึงพี่น้อง จะแซ่บแฮงครับ เมนูบ้านๆ ครับ โอ้ มากินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ พี่น้อง